สวัสดีครับ ก่อนเกมนะ กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ผมบอกเลยว่า วันนี้เนี่ย ไม่ได้มาพูดว่า ปารีสจะมี ไอ้ปัปเป้นะเขาจะเล่นระบบไหนนะ line up เขาเป็นใครนะ หรือเราจะต่อสู้กับ ความเร็วของไอ้ปัปเป้ยังไงนะ เราจะเอาใครไปประกบ หรือนิวคาสเซิลมีตัวเจ็บกี่ตัว ใครเจ็บ จะจัดตัวยังไงผมไม่ได้พูดเรื่องนั้น และผมก็ไม่สนใจด้วย นะครับ ว่าปารีสมันจะมีใครมาบ้าง หรือนิวคาสเซิลจะมีใครเจ็บบ้างหรือลงบ้าง แต่สิ่งที่ผมสนใจในค่ำคืนนี้เนี่ย คือการที่เราได้มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดแรกในเซนต์เจมส์พาร์คนะในรอบ 20 ปีเอางี้เด้อ มัน คือคำว่า 20 ปีเนี่ยนะ 20 ปี ถ้าเป็นคนเนี่ยผมว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะ มันถ้าเป็นผู้ชายก็เกณฑ์ทหารแล้วอะ ถ้าเป็นหรือบวชให้พ่อให้แม่ได้แล้วอะ ถ้าเป็นสาวๆก็แตกเนื้อสาวแล้วอะ20 ปีมันเป็นอะไรที่แบบนานมากนะ ไม่มีใครที่บ้าพอแล้วก็บ้าบอที่จะรอคอยอะไรนานขนาดนี้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ คือคุณต้องรักและศรัทธามากแค่ไหน คุณต้องรักอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งนั้นมากแค่ไหน คุณถึงจะรออะไรแบบนี้ได้ นะ ผมเชื่อว่า มันน่าจะแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะผมว่า 2-3% ใน 100% เนี่ย ที่ ยังจมปลัก มากว่า 20 ปี ไม่คิดที่จะถอนตัว ไม่คิดที่จะถอนใจนะ ไม่คิดที่จะไปเชียร์ทีมอื่น ที่เขาประสบความสำเร็จ หรือไปเชียร์ทีมอื่นพลางๆอะไรเงี้ยไปเชียร์ทีมใหญ่ๆพลางๆแล้วค่อยกลับมาเชียร์ทีมเราในวันที่มันรุ่งเรือง ผมว่า 2-3% นี้ไม่มี ล้มก็ล้มไปด้วยกันเนาะ ตกชั้นก็ตกชั้นไปด้วยกัน เจ็บปวดไปด้วยกัน มีความหวังว่า สักวัน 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 วันแล้ววันเล่าที่เรานั่งคิดเพ้อเจ้อ นะ ถ้าพูดในมุมก่อนหน้านี้เนี่ยมีแต่คำพูดที่ว่าเรามันเพ้อเจ้อ หวังลมๆแล้งๆ ไปเชียร์ทีมอื่นดีกว่าไหม กลับมานั่งลุ้นหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันมีคำพูดแบบนี้นะและเป็นคำพูดที่ผมถึงแม้จะเจ็บ เก็บมาคิดแต่ ผมก็มองว่าเขาก็อาจจะพูดขอโทษครับเขาก็อาจจะพูดถูกของเขา เขาก็พูดถูกของเขา เพราะบางครั้งเนี่ยเราแอบเชียร์ทีมอื่น เหมือนเราเชียร์นิวคาสเซิลเนี่ย โอ้10 กว่าปีแล้วกูไม่ไปไหนกูไปเชียร์ทีมอื่นดีกว่าไปเชียร์แมนยูลิเวอร์พูลอะไรดีกว่ามั้ง ก็ได้ ไม่มีใครรู้จู่ๆเราพลิกไปเชียร์เนี่ยไม่มีใครรู้เนียนๆตีไปศึกษาประวัติสโมสรจากGoogle เอานิดหน่อยเราก็จะได้รู้แล้วว่า สโมสรนี้ยิ่งใหญ่ไง จะทำอย่างนั้นก็ได้ จะทำอย่างนั้นก็ได้ ผมเชื่อว่ามันก็มีหลายเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่คนแค่คน 3% ที่ยังจมปลักและจงรักภักดี กับนิวคาสเซิลในวันที่ แย่นะในวันที่ ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ประคองมือประคองกันขึ้นมา พูดจาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีด่ามีถมถุยกันและกัน เปลี่ยนกุนซือคนแล้วคนเล่านักเตะคนแล้วคนเล่าที่ย้ายเข้ามา มาพร้อมความหวังแล้วก็จากไป มาพร้อมความหวังแล้วก็ล่มสลายลงไป มันทรมานมากนะก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมีแต่ความหวังให้กับเรากับประธานสโมสรคนก่อน ซึ่งเขาไม่ได้รู้หีรู้แตดเรื่องบอลเลย เขาได้แต่ ซื้อนักเตะมาอะไรก็ไม่รู้เพื่อทำกำไรก็ว่าไปปล่อยข่าวว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนั้นตัวนี้ซึ่งมันก็ไม่มีจริง การรอคอยที่แสนจะ ริบหรี่ ไม่มีความหวังผมปลงแล้วนะก่อนหน้านี้นะผมไม่ได้ ผมเชียร์ทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ว่าต้องการคาดหวังว่าผมจะ มาถึงวันนี้แล้วนะคือเชียร์ให้มันรอดตกชั้นไปฤดูกาลหนึ่งอาจจะโดน ทีมนู้นถมถุยคนนี้ถมถุยบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราถือว่าเราเตรียมตัวแล้วก็รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนในตอนนั้นนะ แต่ เวลาผันผ่านหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายเนี่ยแค่ไม่กี่ปีเนี่ย การรอคอยที่มันยาวนานนะ กว่า 20 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคุ้มมาก ที่เราไม่ตัดสินใจ และก็ไม่เคยมีในหัวในห้วงของความคิดด้วยซ้ำว่าจะไปเชียร์ทีมอื่นอะไรเงี้ย ยังคงมุ่งมั่นกับแนวทางที่เดินตรงมา จะสังเกตได้ว่า ผมเนี่ย ช่องที่ผมทำเนี่ยไม่มีใครดูเยอะแยะหรอก ผมก็ไม่สนใจนะผมเชื่อว่ามันมีคนหัวอกที่เป็นแบบเราเนี่ยผมไม่ได้เป็นพวกวิชาการจ๋าที่จะมาพูด ทีมเป็นอย่างนั้นวิเคราะห์อย่างนี้ ผมพูดแบบเพื่อนกับเพื่อนพูดกันอะ นั่งคุยกันแล้วก็เหมือนผมมา พูดถึงเรื่องที่เพื่อน สื่อสารไปให้เพื่อนได้เข้าใจได้รู้ว่านี่มันมีคนคิดอย่างนี้นะมันมีคนที่รักทีมจนสุดก้นบึ้งของหัวใจแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมัน คำว่าไปเชียร์ทีมอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามผมเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว และวันนี้ครับผม วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ค่ำคืนนี้เนี่ย 02:45 นะ 02:45 เช้าตรู่วันพฤหัส น่าจะเป็นวันที่5นะมันเป็นวันที่ มันสิ้นสุดการที่เรารอคอยแล้วเราพร้อมจะเริ่มนับหนึ่งจากนี้เป็นต้นไปแล้ว การรอคอยที่แสนจะเจ็บปวดนะ มีความหวังที่เรืองรองแต่ตอนนี้มันหมดตรงนั้นแหละเราเริ่มที่จะนับเราแค่เริ่มนับหนึ่งนะเราไม่ได้มา10นะเรานับหนึ่งแล้วก็เริ่มจากนี้เป็นต้นไป นะครับผมเพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าค่ำคืนนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะแพ้หรือมันจะชนะ ผมไม่ได้สนใจใครจะลงใครจะอะไรผมไม่ได้สนใจ ผมแค่ ตื่นมาตอนผมเชื่อว่าผมตื่น 2:00 อ่ะผม หรือผมอาจจะไม่นอนด้วยซ้ำนะ กับค่ำคืนนี้เนี่ย คือมันเป็นการรอคอยที่ มันตื่นเต้นมากและผมอาจจะไม่หลับไม่นอนด้วยซ้ำเพื่อที่จะรอแมตช์นี้ สิ่งที่ผมคิดว่า ผมได้เห็นในค่ำคืนนี้แน่ๆก็คือ นักเตะนะสิ่งที่ผมวาดไว้เมื่อก่อนหน้านี้ผมวาดไว้แบบนี้เลยและผมว่าผมจะได้เห็นคืนนี้ การเปิดตัวที่มันอลังการและยิ่งใหญ่นะ คือ นักเตะเดินออกจากอุโมงค์เนี่ยผมเชื่อว่ากล้องจะซูมเข้าไปข้างในแล้วก็เห็นถ้าเป็นจามาลัสเซลเป็นกัปตันก็ไม่เป็นไรผมใครก็ได้ นะทางปารีสก็เดินออกมาพร้อมจะเดินออกมาจากอุโมงค์นะครับ พอโผล่หัวนักเตะคนแรกออกมาเสียงกระหึ่มกว่า 50,000 คนเนี่ย พร้อมกันปรบมือโห่ร้องนะแล้วก็โบกธงสะบัดสีขาวดำนะ แล้วก็ธงนิวคาสเซิลนะที่มันค่อยๆเคลื่อน นะ คือ มันค่อยๆเคลื่อนไป ธงผืนใหญ่ๆอ่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ มีการจุดพลุนะเพลง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันกระหึ่มมาทั้งสนามนะ ทุกคนพร้อมกันปรบมือนะผม นี่แค่คิดผมว่าแบบ น้ำตาซึมแล้วคือมันเป็นภาพที่ ผมว่าแฟนบอลทีมนี้นี่มันสุดยอดมากนะคือ คุณจะหา แฟนบอลที่เป็นแบบนี้ได้ที่ไหน ไม่มีนะผมถึงมันจะมีมัน ก็มีส่วนน้อยเอาผมบอกเลย อย่างในวันที่เราแข่งคาราบาวคัพเนี่ย เราก็ตามประตูตามหลังแต่เสียงแฟนบอลยังตบมือกันส่งกำลังใจกันเจียวจาวอย่างวันที่แข่งกันลิเวอร์พูลเราโดน ยิงขึ้นนำโดยที่เราดีกว่าและคนมากกว่าเนี่ย หลายคนอาจจะถ้าเป็นทีมอื่นอาจจะส่งเสียงโห่ด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่แฟนบอลนิวคาสเซิลเขาไม่สนใจอีโก้ของนักเตะด้วยซ้ำเขาไม่สนใจโลโก้ของนักเตะด้วยซ้ำเขาไม่สนใจเลยว่ามึงคือจามาลัสเซล เขาไม่สนใจเลยว่ามึงคือจาคอบเมอร์ฟี่ เขาไม่สนใจเลยว่ามึงคือมิเกลอาเมรอน เขาไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใครมึงจะเป็นลูอิสออมึงจะเป็นลูอิสไมลี่มึงจะเป็นนักเตะที่ no name หรือ big name ขนาดไหนแต่ถ้ามึงใส่เสื้อนิวคาสเซิลและสีขาวดำแล้วก็ปะหน้าอกของพวกมึงเนี่ย มาน้ำสองตัวกับไอ้โลโก้มึงเนี่ยมึงเดินลงสนามเมื่อไหร่ ทุกคนในสนามพร้อมจะส่งเสียงเชียร์และยืนเคียงข้างมึง นี่คือความสุดยอดที่ผมไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนหัวใจของผมเนี่ยไปเป็นสาวกของทีมอื่นได้และผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นอย่างนั้น นะการรอคอยมันสิ้นสุดลง ความขมขื่นมันสิ้นสุดลง ตี 2:45 คืนนี้นะ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง ไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะ หรือใครมันจะลงไปในสนาม เราจะต้องต่อสู้กับปารีสที่มึงมีซุปเปอร์สตาร์เป็นใคร ช่างแม่มึง หน้าที่ของเราคือส่งเสียงเชียร์ ให้เต็มที่ในค่ำคืนนี้ส่งพลังใจไปให้พวกเขา ที่สนามค่ำคืนนี้นะครับ ผมไม่สนใจเลยว่า line up จะเป็นใครคืนนี้นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะผมเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยมาอย่างยาวนาน20 ปีมันทำให้คนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย และค่ำคืนนี้แหละครับผม มันสิ้นสุดของการรอคอยและผมบอกได้คำเดียวเลยว่าการรอคอยที่แสนยาวนานจากวันนั้นเนี่ยมาถึงค่ำคืนนี้เนี่ย แม่งคุ้ม มันคุ้มกับการที่เรารอคอยจริงๆ ขอให้เชียร์บอลอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้สมดั่งใจที่ทุกคน คาดหวังเอาไว้ ตามสกอร์ที่ทุกคนอยากให้เป็น ซึ่งมันอยากด้วยความรู้สึกเนี่ยอยากให้สกอร์มันเป็นผลบวกมันอยู่ที่ทีมของเรานะ อยากให้ทุกคนสมหวังเชียร์บอลกันให้สนุก คืนนี้ตี 2นะ ตี 2:45นะ ลุกขึ้นมาเชียร์ด้วยกัน ลุกขึ้นมาดูความคุ้มค่าที่เรารอคอยด้วยกัน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ